สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ Revo นะครับตอนเดีย สองจุดแปด สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ พร้อมชุดแต่งสุดหล่อนะครับนี่นะครับ รถคันนี้นะครับจะเป็นรถที่ผมเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับ คือใส่ชุดแต่งทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ลูกค้าก็จะมารับไปใช้งานแล้วนะครับรถรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ สี่คูณสี่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Toyota Revo ก็จะรู้ถึงสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับของ Toyota Revo นะครับนี่นะฮะชุดแต่งที่ทางเราติดให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้นะครับสามารถเลือกว่าจะติดตั้งอะไรได้นะครับ โดยที่ลูกค้านะครับไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับ มีหน้าที่ทำสัญญานะครับ ให้ผ่านเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะเป็นไงครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมรอบคันก่อนนะครับ แล้วเราจะไปนะครับเจาะลึกว่านะครับ เราได้ติดตั้งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับสายลุยนะครับ สายออฟโรดนะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ สวนผลไม้สวนอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับขึ้นภูขึ้นเขานะครับ รุ่นนี้ขายดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการแต่งออกมาแล้วหล่อๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราได้ติดตั้งอะไรให้ลูกค้าบ้างลำดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าซุ้มล้อนะครับนี่นะครับ ซุ้มล้อที่อยู่ตรงล้อนะครับอ่าสรรพคุณก็คืออ่ากันโคลนนะครับ ไม่ให้ดีดไปด้านข้างของตัวรถนะครับที่ประโยชน์ของเขานะครับ เวลาเราไปจดทะเบียนก็จะจดง่ายนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นอ่ายางนะครับ ยางรุ่นนี้จะเป็นอ่ายางสำหรับออฟโรดเลยนะครับ แล้วก็แม็กก็จะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับ หล่อดุดันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับลูกค้าต่อมานะครับ เราก็จะติดตั้งนะครับชายบันไดนะครับ บันไดตัวนี้จะเป็นรุ่นนิยมเลยนะครับ แข็งแกร่งทนทานนะครับ เป็นบันไดเหล็กนะครับทำด้วยเหล็กกล้าอย่างดีเลยนะครับ พาลูกค้านะครับ ผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้แน่นะครับ นี่นะฮะเป็นกันชนเหล็กนะครับนะครับ สวยงามมากครับ ต่อมาครับ ต่อมาก็จะเป็น ชุดปิดถังน้ำมันสแตนเลสนะครับ อ่าจะตัดกับสีของตัวรถเลย เรามาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายเราได้ติดตั้งนะครับ กันชนท้ายนะครับ นี่ครับ เท่นะครับ ดุดันนะครับ ไม่เกรงใจใครเลยนะฮะ พร้อมนะครับ มีนะครับ ตะขอหรือว่าเป็นหูดึงหูลากจูงนะครับ มีให้สองหูนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก่อนนะฮะ นี่นะครับ เขาจะเจาะ กันชนท้ายเพิ่มลวดลายนะครับ เพิ่มความดุดันเพิ่มความหล่อให้กับกันชนท้ายด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็นไงบ้างครับ นี่ต่อมาครับ ต่อมาเรามาดูอ่า ที่อ่าเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เป็นนะครับ กระบะ liner นะครับ กระบะ liner รุ่นนี้เป็นของแท้ Toyota เลยนะครับ ต่อมาครับก็ จะเป็นชุด อ่า sport bar นะครับอ่าชุดเหล็กหลังคานะครับนี่นะฮะเขาเรียกว่า sport bar นะครับ นี่นะฮะรุ่นยอดนิยมเลยรุ่นนี้นะครับ สี ดำนะครับอ่า เป็นเหล็กนะครับที่ทำจากเหล็กกล้าอย่างดีเลยนะครับ แข็งแกร่งทนทานนะครับ ต่อมาครับชิ้นต่อมานะฮะ จะเป็นนะครับ กุล้อนะครับก็คือยางกันโคลนนะครับ เวลาอ่ารถรุ่นนี้ยางมันจะเกาะ ดินดีมากนะครับ ดินก็จะตะกายขึ้นมานะครับ ก็สามารถ กันดินเข้าไปใน ตัวโครงรถหรือคัสซีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าได้ติดตั้งอะไรเพิ่มอีกไหมนะครับ ภายในรถนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในรถครับ เปิดเข้ามาแล้วครับ ทุกอย่างจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะ ภายในรถตัว โฟร์ วิน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ผมได้ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ ช่วงนี้รถเยอะนะครับ เราก็จะเป็นติดตั้งบันทึกเหตุการณ์ลูกค้าฟรีเลยนะครับ หน้าหลังนะครับ อ่ามีรุ่นนี้ก็จะมีหน้าจอนะครับ นี่นะฮะเป็นเบาะนะครับ สังเคราะห์นะครับ นี่เป็นเบาะอ่ายาวนะครับข้างอันนี้แล้วก็มีผ้าคลุมให้นะครับนี่นะครับ ก็อุปกรณ์มาตรฐานนะครับของ Toyota นะครับสำหรับรถลุยคันนี้นะครับ สวยงามมากครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็สามารถทักเข้ามาหาผมที่เบอร์โทร ใต้ลิงก์ได้นะครับ หวังว่านะครับข้อมูลนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหารถ ตอนเดียว Revo สี่คูณสี่ อยู่นะครับยังไงคลิปนี้นะครับชัยยาก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่านะฮะ สวยงามมากครับ นี่นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชม คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณและสวัสดี ทุกท่านครับ